กูหงอยเลยเจอโดด้า
แม่งลงบ้านเดิม AW อ่ะเหมือนเดิมเลยสองตัว
โอ้ไมต้าสองตีพี่
เฮ้ย เหมือนกูเห็นคนมาลงตรงนี้ว่ะมาร์คส้มกูอ่ะ
โอ้ยมีคนลงกับผมว่ะ มีคนลงแย่งรถผมว่ะ
ไม่รู้
อ๋อมันเอารถ
เฮ้ยอย่างนี้ขึ้นไปเลยดีกว่า
เฮ้ย เก่งวงเองอ่ะเองก็เอาบ้านไปเลยยึดบ้านไปเลย
เฮ้ยมันจะชนมึงเมื่อไหร่เก่ง
อ้าวโดนชนตายแล้วปะแหละ
ไอ้เก่งโดนว่ะโดนแน่ๆ
ไปใครไปใครมีปืนไปช่วยหน่อย
เอาผมไม่ได้หรอก
แป๊บนึงแล้วกูแวะให้
ไม่ได้
อ่ะมันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้ว
โอเค
โอเค
มีปืนแต่ไม่มีรถ
ว่าปืนเผื่อมีปืนติด
พี่กินมีรถใช่ปะพี่กินมีรถใช่ปะ
มีครับเดี๋ยวพี่รับป่ะให้พี่รับไหม
เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ
อ่ะเดี๋ยวกูขับไปหามึง
ที่พี่บอกโดนคือเมื่อกี้ถ้าเกิดมันขับถึงบ้านก่อนมึงนะไอ้เก่ง
เออนั่นแหละแย่พี่มันเขาแค่ไม่ขับขึ้นบ้านไปเสียดายเขาอะ
เออ ไม่ถ้าเขาเอาบ้านเขาก็เสี่ยงเขาต้องแม่นอ่ะเพราะว่ามึงก็จะขโมยรถเขา
มึงฟาร์มบ้านสุดท้ายไปยังอ่ะไอ้โบ
ไม่พี่หมายถึงว่าผมว่าเขา ขับรถแล้วขับเลยผมมาจอดบ้านพี่ผมตายไป
เนี่ยกำลังจะไปฟาร์มพี่
อ๋อเออเออเออ
พี่ได้ไปฟาร์ม
เออมีสิทธิ์ตายกว่า แต่นั่นแหละผมอาจจะขโมยรถเขาวิ่งไงนะอีกอย่างหนึ่งเอาเข้าไป ดูว่าจะรอดเปล่า
ก็นั่นแหละหมายถึงว่าเขาต้องแม่นไงถ้ามึงเอารถไปเขาคือเขาต้องออกมายิงมึงให้ได้อะ
ใช่ใช่
แถวฟาร์มไม่มีคนลงใช่ปะเก่ง
เออ ไม่มีเลยพี่ไม่มีมีแค่โซนนี้ที่ผมบอก
มันไปนี่
โอเค
เห
พี่กิน
ไมต้า
ลือแค่ตัวเดียวด้วยพี่เพราะว่าจากสองอ่ะเขาเหมือนเขามาไล่เว้ยเกมที่แล้วอ่ะตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้ว
พี่กินเราไปฟาร์มกันดีกว่า
มาดิ
ไม่เสียเวลาไปอยู่แถวแถวนั้นก็ยังดีเผื่อช่วยเก่ง
มาร์กู
บ้าน
เออได้ M4 ละ
อ่ะ มาร์กูอ่ะฟาร์มได้นะเว้ยแต่ว่ามีนอได้อยู่ก็คือถ้าหมั่นไส้ก็ไปเอาได้ไปตัวเดียว
ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวมันจะกดเรายาวเลยเว้ยพี่
แต่ไม่รู้นะเอาได้เปล่าไม่รู้ละไม่รู้ว่าเราเอามันหรือมันเอาเรา
ไอ้ที่
อันนี้บอกพี่เก็บ
ไอ้ที่ใจเย็นไอ้ที่ใจเย็นนี่ไม่ใช่นะไอ้สัตว์จะตาย
M4 อยู่ โอ้เหี้ยบ้านนี้ได้ครบเลยวะ
มีปืนออโต้ปืนหนึ่งอีกปะพี่
พี่มี เอ้ยพี่
มี AK ข้างบนสกาด้วย
ผมฝากปืน auto แต่ฝาก
ขึ้นมาก่อนนะ
AK ก็ได้พี่เอามากระบอกหนึ่งแล้วผมเอา SLR ให้ผม
เก่งมึง
ไม่มี
Microphone muted. Microphone activated.
ช็อตแบบนี้ต้องบอกข่าวเพื่อนหน่อย
ได้ครับ
ไอคนที่จะชนมึงอ่ะมันขับไปทางนั้น
อ่าไอขับไปทางไอ้หลุมเนี่ย
เออ
เก็บ AK มาให้
หนุ่ม shelter นะ
ใช่ครับหลุม shelter แต่ไม่รู้ว่าฟาร์มหลุมหรือเปล่าเสียงหายไปทางหลุมเนี่ย
บอก
shelter แหละ ไปเจอกันที่นู่นไปละ
เพราะว่าจะโดนชนไวนะเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นมันรู้ข่าวว่าผมตัวเดียวเว้ย
สักพักพวกอยู่มาร์กหนึ่งเรียบร้อย
อาจจะ
<laughs> พี่กำลังมาน้อง
ได้ไหม
รากไม่ต้องห่วงมันทิ่มเองมันก็แตกหมดแค่นั้น
คือกูต้องรีบไหมหรือกูจะไปฟาร์มต่อได้ไหม
ได้ใช่
ไม่ต้องรีบมากก็ได้ไม่ต้องรีบมากก็ได้
ได้พี่ ไม่ไม่
โอเคโอเค
กูอยู่กับเดี๋ยวกูอยู่กับเก่งเหรอ
ไอ้โหรถอีกคันหนึ่งพี่กิน
เออ
บ้านฝั่งซ้ายฟาร์มยัง
ไปลงไง
ยัง
เดี๋ยวกูฟาร์มบ้านนี้เองจบแล้วให้พี่กินฟาร์มก็ได้
ผมมีทอมมี่กับ SLR พี่ตอนนี้ผมอยากได้เป็น AK
พี่กิน เก็บปืนพี่กินเก็บปืน auto ไว้ให้
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่อยู่ต่ออย่างเองง่ายแล้วเองเอารถพี่ไปฟาร์ม
ไปฟาร์ม
อ่าได้พี่
ในฟาร์มอ่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทิ้ง AK ไว้เนี่ย
นะ เอารถไป
ขอบคุณครับพี่ชาย
ในนี้มี M4 ในนี้มี M4 สองบอกเลย
โอ้ ก่อสอบมาด้วย
เป็ด SLR เปล่า โอ
ใช้อยู่
เค
แต่ไม่
พี่วันมีอะไร
มี scope ไกลอ่ะ
เหลือป่ะนะพี่วัน
เนี่ยมาโกดังพี่เก่ง
ฟาร์ม นู่นไปฟาร์มเลยไปฟาร์มเลยเก่งใหญ่สุด
โกดังพี่เลยเก่งมี
มีแค่
M4
scope คูณ3อ่ะอยากได้ scope ไกลแบบเนี้ยหาเผื่อด้วย
มีเดสามเหมือนกันวะ
แค่ถามเหมือนกันเพื่อน
อย่างเงี้ย หาเผื่อด้วยแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันอ่ะ
ไม่เป็นวะไอ้เหี้ย
เป็นนางงามตู้กระจก กูจกเลยมึงไว้บ่
ไม่เคยฟังหรอ
เกมมีส่วนเขียวแบ่งไหม
ตอนนี้มี140 ครับ
น้ำตาน้องอาบสองแก้ม
อ๋อผมโอเคผมมีแล้วพี่
อะไรสองเกมมึงวะ
อ๋อไม่เคยฟังเลย
คาฟองแก้วไหมเหรอ
เออมันคาฟองแก้วไอ้เหี้ย
อาบ อ้าวผมก็ฟังเป็นอาบสองแก้มตลอดเอ้ยอุ้ยคุณสี่
ไม่ใช่ คือคาฟองแก้วใช่ป่ะบอย
ไอ้เฮียนี่ไม่ได้อยู่ตอนไอ้ไกด์ร้อง
<laughs>
อาบฟองแก้มนี่มันแปลกๆนะ
ก็มันร้องอย่างเงี้ยไอ้ไก่อะ
ไอ้กระสุนเขียวในบ้านอีก
น้ำตาน้องคาฟองแก้วมันร้องอย่างเงี้ย
เป็ด
อาบฟองแก้ว
ว่าไง ว่าไงเนาะ
เลข3บุรีรัมย์เนียนตัวหนึ่ง
ได้เหรอ
เออ
มีแน่นอนใช่ต้องมีเนียนมันจะมีเนียนตัวหนึ่ง
ตัวเดียวเลยเหรอ
อ่ะ พี่กีนกับผมมาขึ้นไปเจอทุกรอบเอ็ดดี้
มันเล่น มันเล่นมันเล่นทั้งเข่าเลยเพื่อนวงเนี้ย
มันจะเล่นทั้งเขาเลยเว้ยพี่แต่ตรงนั้นอาจระวังนะ
เฮ้ย รออะไรอ่ะ
ตีอะไรนะตีอะไร
บุรีรัมย์พี่
เราก็ไปสี่ทิมมันไปเลยดิยากไหนอ่ะ
หนึ่งเก็บสี่ไป
ไม่
โอ้โห
โอ้หมด
หมดแล้วความน่าเชื่อถือ
ไอ้เฮียเทพจัดเลยนะกูบอกเลย
เอ้ยเราอาจจะไม่ได้กากก็ได้แต่มันเทพ
<laughs> อ๋อ
เอออันนี้จริง
เออ
เออเออจริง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 เดี๋ยวกูอยู่กับบอกนะหรือว่าเราเล่นฝั่งนู้นหมดเลย
ไม่เรายังไงเราก็ต้องเล่นเดี๋ยวเราจะเล่นขึ้นไปข้างบนพี่
โอเครู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไปทีมแม่งเลยสี่คน
เอาว่าพี่เลขหนึ่งนะ
เอา
ผมตามขึ้นไป
มันจะสักแค่ไหนกันเทียววะ
เออเดี๋ยวกูเอง
อ่ะไปบอกไปกับพี่ไป
โปรดมันอยู่ด้วยขอให้เป็นโนด้าวะไอ้เหี้ย
เราจะจอดจุดเดียวกันด้วยจอด ห่างๆกันนิดนึง เดี๋ยวแม่งปาดแม็กเดียวหายสี่
เดี๋ยวผมเล่นขวาหมดพี่เดี๋ยวผมเล่นขวาสุดให้
เฮ้ยเสียรถจิ๊บ
หนีปะ
ผมเล่นรถผมปะ
ไม่หนีก็เติมไม่หนีก็เติม
อยู่ไหน
ตามไปดิข้างหน้า
ระวังนะพี่กีระวังนะพี่กีระวังนะ
เออวิ่งมา เปิดเป้าแล้ว
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็น น่าจะเป็นรถจิ๊บล่างขวาปะวะหรือกูได้ยินผิดวะ
ผม
ยิบเพื่อนเปล่า
ไม่รู้ว่า
กูไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้ตอบไม่ได้วะ
อ๋องั้นผมเอารถเก็บนะผมเอารถเก็บนะ
เออเก็บไว้ก่อนดีกว่า50-50วันนี้ตอบไม่ได้เหมือนกัน
มีอะไรจะขึ้นเห็ดอะ
จอดแม่ง นั่นเลยสัตว์ น่าโดนจอดล้อที่ไหน
งั้นเขาต้องเล่นเนินชั้นหน้านี่ สาม
ไม่เดี๋ยวเราจะเล่นแทนที่เขาที่เขาอยากเล่นทุกที่ทุกที่เลย
กูจะไปบ้านเห็ดใช่ป่ะโอเคกูจอดรถตรงนี้กูจะไม่โดนตรงไหนยิงเลยแม้แต่ทีเดียว
พี่ เห็ดเลขสามมันค้ำข้างบนเพราะผมเดินตีได้นะ
คูณหกเป็ด
เออมีคนหกดอกอยู่หน้าห้องน้ำไอ้สัตว์
โอเคพี่
ใครมี first aid เยอะมั้งเยอะมั้งพี่
ไม่
สอง
เราพยายามที่จะไปดันไปเอาตรงนี้ก่อนได้ป่าวะมาร์คหนึ่งอะ
ที่มีได้นะ
ได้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 
หินน่ะ
ที่มีสี่อันเก่ง
กำลังวิ่งไป
โอเคพี่ขอผมขอหน่อย
เอากี่อันมีกี่อัน
เอาอันเดียวพอ
คือตอนเนี้ยฟังนะพอยคืออยากยึดหินตรงเนี้ยหินนี่กับตรงเนี้ย
อืม
ถ้ายึดได้ก็ very good
เสียงมินิอยู่ประมาณ
มาพี่มาเดิน
อ้อมเห็นด้านล่างเหรอวะ
แล้วก็ถ้าเกิดตรงเนี้ยเป็นบุรีรัมย์อะยังไงอะเขาอยู่อะเขาก็อยู่แค่ตัวไม่ก็สองตัวไม่เกินนี้อยู่แล้ว
เนี่ย
มีโอกาสที่เขาจะเล่นอย่างนี้เล่นอย่างเงี้ยแล้วก็บ้านข้างล่างอ่ะ
ไอสัตว์คำเสียงเหี้ยเป็ดพูด very good แบบนี้
พวกบ้านข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่เขาจะไปเล่นถ้าวงมันแดกไมต้าเยอะ
เฮ้ยกรีดไปแล้วไอ้โป ทำอะไร
มาเดี๋ยวพี่
แล้ว
เอ้า
กูกำลัง mark map อยู่เมื่อกี้สัตว์
โอ้โห
เว้ยเอ้ย
มองภาพเดียวกันสิ
เออกู mark map อยู่ไงก็ภาพเดียวกับมึงนั่นแหละแค่
เดี๋ยวผมรอรับขวาพี่กันนะ
mark อยู่
เขามากันหมดแล้วเนี่ย
เออขับรถมาแล้วเนี่ยไอ้กู
แต่เอ็ดดี้โดนน็อกแล้วน่ะ
mark map
เอาไม่ได้อยู่นี่แล้วพี่
เออน่าจะเล่นอย่างที่พี่ mark
เฮ้ยเดี๋ยวกูกลับไปเอารถก่อน
งั้นคุมได้แล้วงั้นคุมได้แล้ว
กูกลับ
งั้นเรา
เช็คก่อนนะ
ไปเอารถก่อน
กลับไปเอารถกลับไปเอารถว่า
บ้านเอ้ย ไม่เปล่าเมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงเหี้ยอะไร
เออพี่ดูเอ็ดดี้เล่นเล่นเหมือนมึงเลยนะเว้ยไอ้เป็ด
โอ้โหผมสอนมันเองพี่
เล่นคล้ายๆมึงเลยเออเล่นเหมือนเลยอะ
ผม มีอยู่ช่วงหนึ่งมันบอกว่ามันดูผมมากกว่าทีมตัวมันเอง
<laughs>
แล้ว
เฮ้ยเออ
มีจะมีอยู่ช่วงหนึ่งผมสนิทกับมันมากเลยมันเข้ามาถามผมหมดเลยพี่เป็ดเล่นยังไงดีวะเล่นไงผมก็พูดไปหมดเลย
เออมันเล่นเหมือนมึงเลยอะ
<laughs> ผมบอกแม่งหมดทุกอย่างเลยสักพักไอ้สัตว์อยู่คนละทีมเรียบร้อยสัตว์กูยังหมา
<laughs>
เราควรเช็คบ้านนี้ป่ะพี่แล้วก็ขึ้นมาผมจะได้มีคนไว้ที่ทิ้งบ้านไว้คนหนึ่งหรือว่าไงพี่เป็ด
ตรงไหน
บ้านหลังเนี้ยบ้านตรงเนี้ยควรเช็คไว้ป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เช็คไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คอย่าเสี่ยงไปเช็ค
โอเคพี่
เพราะถ้าเกิดเจอติดปุ๊บไอ้เหี้ยไฟใหญ่แน่
แล้วข้างมันไม่มีรถจอดแต่ผมไม่รู้ว่าบุรีรัมย์ทิ้งเนียนป่ะไหม งั้นผมเล่นหินนี่ครับมันไม่ให้รถโผล่
พี่คิดว่าไม่นะ พี่ว่าไม่วะถ้าว่าวงเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยมันจะเล่นแบบที่พี่บอก
อุ้ย ไปเร็ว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 ฟังนะถ้าจำไม่ผิดแล้วตรงนี้จะมีที่เล่นที่สวยสัตว์แต่เราต้องดันเข้าไป
มาเก่งขึ้นรถมาแล้ว
เอาอีกมาไปละ
เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งตรงข้ามไม่ได้ก่อนแล้วเราก็เช็คดูว่าแบบมันว่างไหมถ้าว่างอ่ะคือไปเลยมันจะอยู่ แถวๆนี้ถ้าจำ
Microphone muted.
ขอบคุณมากพี่โอ๊ต18
ไม่ผิดอ่ะ
เดือนแล้วพี่ อยู่ด้วยกันไปนานๆครับ
บุรีรัมย์ไม่ไปเล่นโซนล่างแล้วพี่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่บุรีรัมย์
เอารถ
มาดีเลย7 นาทีพี่
เล่นโซนได้ เดี๋ยวรถมี3คันก็พอใช้อะไรแย่
Microphone activated.
ตอนนี้มีสองนะ
อ้าวเนี่ยมาสองคันไม่เป็นไร
ตอนนี้ผม อีกคันผมไม่ได้เอามาพี่
มีรถขับตามมาเป็ดได้ยินไหมชิปจากซ้ายมือ
เดี๋ยวพี่ไปให้ถึงตรงจุดนั้นก่อนเดี๋ยวมันก็หนีเอง
ที่พี่ก็บอกไปแล้ว
ไอ้โบระวังด้วยนะกูยังค้ำไม่อยู่ ยังไม่เห็นใคร
กูลงไปเลยดิพวกวะ
เฮ้ยมึงอย่าลงไปทางนั้นดิออกขวาก่อนทิมบ้านก่อน
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวเราเงยหน้าลงไปเช็ค เพราะไอ้หินนั่นแหละเราตีได้มันสวยก็เราก็ตีได้เช่นกัน
ก้มหน้าลงไปเช็คไอ้สัตว์
ถ้ามันไม่รู้จุดถ้ามันไม่รู้จุดติดอะยังไงมันก็แตก
Microphone muted.
กูลองไปเช็คให้
Microphone activated.
เดี๋ยวมาด้านหลังนะ
เดี๋ยวผมทิ้งฝั่งนี้ให้พี่เดี๋ยวผมทิ้งตรงนี้ให้พี่ไปก่อนเลย
จอดนะ
เอารถมาแอบตรงนี้คนนึง
ไม่เห็น
เฮ้ยบ้านยังว่างด้วยซ้ำไม่ได้ใช่ป่ะไอ้บอ บ้านเงียบๆไปเนี่ยเห็นปะ
อ๋อ ไม่เห็นนะมาส้มกูไม่เห็นคนเป็ดไม่เห็นรถจอด
ไปบ้านเงียบเหรอ
เออบ้านเหลืองข้างล่างอ่ะเหมือนจะเงียบ
บ้านก็ บ้านเนี้ย
มีรถจอดไม่ใช่เหรอพี่
เลยอ่ะ
มีรถจอดคันหนึ่งใช่
ไหนวะ
จี๊ปขวามือขวาบ้าน
อ๋อเออว่ะไอ้เหี้ยโทษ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 ต้นไม้แม่งบัง
ไปเนี่ยขวาโล่งขวาโล่งเนี่ย
เออเออเออไปไปไป
เออตรงหินมาส้มกูก็โล่ง
ไปเร็วไปเร็วเห็ดก็โล่งไปเร็วอยู่ได้หมด
รีบไปนะรถขับขวาไปแล้วรถนั่นเป็นทางมาส้ม
รถหลังนะ รถขับขวาไปแล้วพี่ รถลงล่างรถลงล่างไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะไอสัตว์แมปเปลี่ยนเดี๋ยวลูก
ไอ้แบบมันเปลี่ยนเล่นเดินหน้ามึงได้นะ
ไป
เนี่ยหินหน้ากูเนี่ย
ไอ้เหี้ยแมปเปลี่ยนลอกเลยหิมอะไรวะเนี่ย เล่นไหนได้บ้างเนี่ย
เฮ้ยมาช้ากันมาช้ากันแจมได้แจมได้ไอ้เป็ดมาเร็ว
แจมดิ
โอ้ยโอ้โหไม่ทันห่วยเอ้ย
เฮ้ยโล่งๆเลยน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยบ้านข้างล่างขวามีนะพี่บ้านข้างล่างขวามีนะ
เออ
เฮ้ยพี่รถ
ดิ
ฉันคือนาง กามตู้กาโจ
เราจะโดนข้างบนกดปะวะถ้าเราอยู่ตรงเนี้ย
เนี่ยตรงกูไม่โดน
โดน
ใช่ต้องลงไปตัวเป็ดอะลงไปตัวเป็ดดีกว่า ลงเป็ดดีกว่า
ขับรถลงไปเลย
Microphone muted.
โอแท็กซี่อยู่บ้านซ้ายนะหนึ่งตัวตัว
Microphone activated.
อุ้ยยิงฟรี
ไปซ้ายกูอยู่ไหนวะรถอยู่ไหนวะ
เฮ้ย เนินหน้าเปล่าพี่
ไปได้ไง
ยิงบ้านขวาให้
สวย
น็อกน็อกพี่เยอะเด็ดแน่นอน
บ้านไหนเนาะ
บ้านหลังไหนเนาะพี่
บ้านซ้ายบ้านซ้ายนอนดอนอดอเอ้ยได้ยิงคืนแล้วเว้ย
บุรีรัมย์เหลือ2ตัวพี่มันตายไปแล้วต้นเกมตัวแรก
โอเคพี่
จะเอาไงพี่เอาไหมหรือไงหรือว่า
เอาดิเอาบ้าดิมันเล่นตัวเดียวอยู่แล้วบุรีรัมย์อ่ะ
ไปดิป่ะ
กูแทงบ้านซ้ายสุดเลยนะถ้างั้นอะ
กูขึ้นรถ
เออแท
แทงมากสุดเลย
บอเต้นเปลี่ยนก่อนไปก่อนไป
งสามคนไปเลยแทงสามคนไปเลย
ผมแทงนะพี่ตามมากำลังตามอยู่
ตรงนี้ก็อาจจะเป็นบุรีรัมย์หรือเปล่าไม่แน่ใจขวาเพราะเห็นตัวเดียวเหมือนกัน
อุ้ย
หัวแตกโอ้
เฮ้ย
ไอสัตว์
โหถ้า
ระวังนะพี่ระวังอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดด
เมื่อกี้ถ้าเกิดกูเบิ้ลน็อกนะ
<laughs>
บ้านนี้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เดินไล่เลยผมว่าเดินไล่บ้านหลังแรกก่อนเลยงั้นน่ะง่ายกว่า
เออ
มาเก่งนำเลยพี่ตามอยู่
มาพี่กินนะ
เดินปุ๊บแล้วก็พูดไปด้วยเลยชิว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 
คนละไล่คนละไล่
เฮ้ยหมดแล้วเว้ย
เอาเลยพี่ต่อนะอีกบ้านนะ
อ๋อ
ไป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 
ผมว่ามันทิ้งตัวเดียวเว้ย
อย่าเก่งช้านิดนึงเก่งช้านิดนึงช้านิดนึง
ไม่ได้พี่บอลนี่แย่เลย
ตามไปแล้วกัน
เออมาละมาละมาละ
แบบที่เข้าใจละบุรีรัมย์มันเล่นแยก1-1-1ตลอดเลย
บ้านขวายิงอันนี้บ้านขวายิงอันนี้บ้านขวายิง
เฮ้ยมาขยับไปนึง
ยิงเราเหรอยิงเราเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ยิงเอา
ยิงพี่ใช่ตามนี้ตามนี้ตามนี้ตาม
ใช่ใช่
มา
หน่อย
รอ
กลับไป
เสียงเดียวด้วยนะเอาเลยป่ะ
พี่กิน <laughs> ใจเย็นพี่ผมว่าเบรกกันดีกว่า
อ๋อเดิน
เคลียร์ป่ะเคลียร์นะ
เคลียร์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 
เออ
เดี๋ยวผมไปเล่นบ้านหลังสุดให้พี่
ฟังกูอย่างที่มึงถ้ามันเป็นอย่างที่มึงบอกจริงอ่ะแสดงว่าอีกตัวหนึ่งอ่ะที่กูคิดว่าจะเป็นอาจจะเป็นคนแท็กซี่อยู่บ้านขวาสุดที่มึงบอกหนึ่งนะ อีกตัวหนึ่ง
ไป
โอเค
วงเรา
วงเรา
วงเราแจ่มมาก
ไม่ยังไงมันก็ต้องวงเราอยู่แล้วล่ะ
ปวดตาวะ
Microphone muted.
กลับบ้านเก่า
เก็บกระเป๋าสองก่อน
Microphone activated.
เอาจริงกูควรอยู่นี่เพราะมันจะได้รัดเยอะเพราะว่าบนเนี้ย
ควรพี่ผมว่าพี่เป็ดควรอยู่พี่
กูว่ามึงอยู่ได้อ่ะพวกกูครบได้อยู่อ่ะเออพวก
เผื่อได้เดินกลับพี่เอาง่ายเผื่อได้เดินกลับอ่ะ
กูพอครบได้นะ
ถ้าหินมามึงก็ต้องถอยอะเป็ดพี่ว่านะหินเนี่ย
เออเพื่อ ใช่พี่ผมก็ว่ากันว่าคือนอกจากผมจะเล่นอยู่หินคนเดียวไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อกห่างเพื่อนนะดิ
เออยังไงก็แตกปะวะ
เราเดินขึ้นที่หลังได้ป่ะพี่หรือว่าไม่ต้องยิงก็ได้
เลือกเอาเลือกเอาถ้าขาดมึงก็เสียหายเยอะนะทีมเสียหายเยอะ
ผมว่าเราควรเล่นสี่ปะวะรวมแล้วอะ รวมดีกว่าพี่กลัวตายพี่จะเล่นด้วยไม่ใช่หรอ
โอเค โอเคพี่ได้มา
มาดิเฮ้ยก็มาดิอ้าวหัวแตกมาดิมาดิ
ตัวเดียวเหรอซ้ายอะ
<laughs>
เออ
ได้ชาร์จตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าเป็นคนแท็กซี่อะ
ผม เฮ้ยระวังมันเป็นอย่างนี้นะเว้ยพี่
เฮ้ยไปถึง
เออ
ฟังในบุรีรัมย์มีใครใส่เสื้อสีแดงปะ
เฮ้ย กูเห็นป้อมเห็ดในตัวหนึ่งมาร์คสี่
ไม่น่ามีนะไม่น่ามีนะเสื้อแดง
เห็นตัวเดียวเลยอะป้อมเห็ดกูมาร์กอะ
อุ๊ย
อุ้ย
เฮ้ยนี่อะกูคาด้วยไอสัตว์ใครวะน่ะ
วิ่งมายิงกูเฉย
ใครมันยิงหัวกูวะเฮีย
อุ้ยนี่ถ้าเราจำการแต่งตัวได้จะดีมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย
เออ
มันใส่เสื้อสีแดงอะ
เออมันจำมันจำยากดิไอ้เหี้ยเข้าไปแข่งจริงแม่งใส่ชุดเดียวกันไอ้สัตว์
ไอ้มาร์คสี่อะชุดส้มอะ
เล่นอย่างนี้เหรอ
ไปแล้วพี่บอย
Microphone muted. Microphone activated.
เล่นอย่างนี้เหรอหมายถึงจะอยู่กันอย่างนี้เหรอ2-2อย่างนี้เหรอ
อ๋อเปล่าพี่ผมแค่เข้ามาแอบ
อ่า
อย่างที่กูบอกอ่ะไอ้บ้านเนี้ยมันอาจจะเป็นคนแท็กซี่จริงๆ
โอเค
ไม่กู
เพราะว่าตอน
อ่ะพูดก่อนโบ
ที่รถขับผ่านอ่ะคือคนแท็กซี่เป็นคนยิงน็อกตรงนี้เว้ยบ้านนี้มันยิงไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าแบบวงมันเหี้ยๆพีๆกันนะ บ้านเนี้ยทิมได้ว่าตัวเดียว
อ่าโอเค
อ่าโอเค
เมื่อกี้ที่พูดไม่ได้พูดถึงมึงพี
โอเค
มึงอยู่ข้างบนต้องนานเพื่อนมันก็อยู่อย่างเงี้ยแหละ2-1
โอเคพี่
เออ
เออทำไมไม่มีใครมาบ้านเนี้ย
เออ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 ไอ้เหี้ย
ผมแจ้งว่าผมมาเล่นบ้านหลังสุดท้าย
เออ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ได้แจ้งให้เพื่อนผมไม่ได้แจ้งให้เพื่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
รายละเอียดนิดนึง
ใช่ครับ
แป๊บนึงนะหน้าเราก็ไม่มีอะเนี่ยหลุมโง่ๆเนี่ย ว่าไม่มีโอเคเราจำไว้ก่อน
มันเป็นเวเดียวที่จะตีเราพี่คือหลุมนั่นหนึ่งแค่นั้นเอง
อย่าลืมไอ้ป้อมเห็ดนะเว้ยเป็ด
โอเคพี่เพราะเมดมันยิงเราชิวอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรเรามีรถใหญ่2
มาร์คสี่พี่เออ
คัน
เออ
แล้วก็ไอ้บ้านนี้คนเดียวชัวร์ละยังไงก็ชัวร์ละเวรัมแน่นอน
ก็แยกกับบ้านนี้แหละ โอเค
โอเคที่ เฮ้ยมันโมแล้วเฮ้ยกูลองให้มันยิงน็อกได้ปะตรงพี่ชุบได้ปะพี่ชุบได้ปะเฮ้ยพี่ชุบได้เดี๋ยวพี่ยืนมันยิงน็อกเนี่ย
อ่ะ
เฮ้ยมันสองตัวแล้วเป็ดไม่ใช่ตัวเดียวแล้ว
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ชัวร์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 
โอ้เกือบแล้วสัตว์เกือบแล้ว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 
เกือบดาวพีละ
สองตัวแล้วสองตัวแล้วกูยิงมันเจ็บมาก
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอ้เป็ดพี่ว่าเรายิงถังน้ำมันกันดีกว่าหลบดิ
เฮ้ย ไอตัวนั้นอยู่บ้านไอตัวนั้นอยู่บ้านเลขหนึ่ง
หลบดิหลบดิ
บ้านเลขสามดิ
เออ ไอ้เหี้ยดูอันตรายมาก
เกือบเกือบน็อกฟรีโดยไม่มีประโยชน์
อยู่สองบ้านนี้เลยอยู่สองบ้านนี้เลย
แต่มันยิงน็อกเช็คชื่อซะหน่อย
มาดิมาดิเอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยนี่
พี่กินจะทำอะไรอ่ะ
มันโมโหพี่วะเหี้ย จะโมโหมันคืนแล้วแป๊บนึงสัตว์
ของเรา แต่ถ้าวงไปบนอ่ะฟังนะถ้าเรามีรถอ่ะเพราะวงขึ้นไปบนอย่างเงี้ยเราอาจจะทิมนี่ไม่ก็ทิมนี่นะสักที่หนึ่ง
ไอ
เออเออ
ก็วงเราวะ
ผมดูให้
ไหนก็วงเราปะเออ
เออ
อุ้ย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 
นี่แหละ
บ้านเหลืองสุดท้ายต้องออก
เราชิวเล่นอยู่นี้ก่อนนะต่อให้มีคนมาเล่นแทนที่เราเราก็เคลียร์นี่ก่อนค่อยไปก็ได้
พี่กีนเลขสี่มันมีคนใช่ปะ
ว่า มันโกรธกูแล้วว่ะไอเป็ดเปิดหัวมั่งดิ
ไอสัตว์โดนคืนไปเด็กกูรู้เลยเม็ดเนี้ย
เออผมยิงมั่งดิผมยิงมั่งดิ
เอาไป
เปิดหัวมั่งดิ
ไอ้เฮียโบอยู่เหรอ
ชนหนึ่ง
ทำไมโบได้เกะกะ
จะนายเปิดไหมอีอ่ะ
เฮ้ยมีหนองสี่บ้านสุดท้าย
อันนู้นเหรอ
เออ ระวังบ้านนั้นยิงนะไอ้โบเนี่ยบ้านมาร์คไว้เออ
เอเห็นละ เป็ดเดี๋ยวกูจะเปิดกับบานมัน
เดี๋ยวผมดูบ้านเลขสองขาดเลยนะพี่งั้นอะ ฝากว่าพี่ทางอื่นด้วย
โบควรเล่นบ้านเดียวกับเก่งหรือเปล่าเป็นวงอย่างเงี้ยเผื่อแบบอยู่ดีแม่งมีคนเผื่อมีคน
ก็เผื่อโดนชนได้
ผมไม่ใช่ผมว่าบ้าน
ลักไก่มาอย่างเงี้ย
เฮ้ย
กลางอ่ะมันเข้าไม่ได้ไว้พี่
มอไซค์
ปล่อยมันมาเลย
ขับผ่านเราชนะพวกมึงคนเดียวเลยคนเดียวเลยขับยิงเนี้ยน่ะ
เดี๋ยวพี่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้
บุรีรัมย์มั้ง
มันที่บ้านบุรีรัมย์เหรอวะ
บุรีรัมย์ว่ะ ไอ้สัตว์
บุรีรัมย์สองตัว
สองตัวน่ะ
กินบ้าน
อุ้ย
พี่กินบ้านผมได้สองตัวได้พี่กิน
ไอ้ที่มันขับรอบมาได้ไงวะ
เดี๋ยวพี่ข้ามไป
ไม่รู้แต่กูรู้ว่ามีคนโกรธกูแล้วอันเนี้ย
ของจริงจัด
ถ้ามันที่บ้านกลางยังไงมันตายพี่บ้านมันเล็กระเบิดยัดได้อะ
อันนี้บุรีรัมย์ละ
อันนึง
ฟังนะ
กูจะไปละ
อันนี้ชัวร์นะมาร์คหนึ่งคือบุรีรัมย์
เดี๋ยวกูจะไปละ
เฮ้ยเดี๋ยวมันใส่เสื้อสีขาว มันมาจากบ้านนี้ปะเมื่อกี้ มันขับมายังไงใครเห็นบ้างปะ
อ่าเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาให้เมื่อ
เห็นละไปดีกว่าไอ้เหี้ยเสียเวลา
คือ
กี้ที่พี่เห็นอ่ะคือแม่งขับมาประมาณทรงๆเนี้ยอย่างเงี้ยที่พี่
เฮ้ยพี่กินตรงนี้ยิง
ใช่ใช่
เห็นอ่ะ
เลขสามยิง
ทรงนั้นแต่ มันใส่เสื้อสีขาวเหมือนในบ้านที่นี่ผมว่าอาจจะไม่ใช่บุรีรัมย์นะเนี่ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยพี่กินตอนนี้เขาฟรีพี่กิน
อ่ะ
มีมุมปะ
ไหน
พวกพี่กินใช้คูณอะไรอ่ะพี่กินมาเคาะแทนผมอ่ะเฮ้ยโอ้โหมุมนี้เดี๋ยวนะ
อ่า
ไม่งั้นมันจะขับมายังไงวะนอกจากมันจะอยู่ตรงเนี้ย
มุมพี่เฟียวละมุมพี่เฟียวละ
โอเค
โอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ามันขับมามึงบอกว่ามันมีสองตัวไม่ใช่เหรอ
ดูละ ตัวเดียวตัวเดียวที่ขับรถมา
เออใช่พี่ ไม่มาร์คสองอ่ะ
ไม่ตอนที่ไอ้โบไอ้เป็ดจะให้ไปยิงน็อกอะแล้วไอ้โบบอกสองตัวนี่
สองตัวบ้านนะสองตัวใช่
อ๋อใช่มีเสื้อน้ำเงินตัวหนึง
เอาตัว
แต่เมื่อกี้ที่มอไซค์ขับมาคนเดียว
ในบ้านนั้นนะ
เออแล้วมันขับมาลายเนี้ยพี่บอย ซึ่งหมายความว่าไอ้เฮียเนี่ยไม่ใช่บุรีรัมย์นะเนี่ย
อ่ะหมายถึงว่าม้าเขียวถูกไหม
ที่
เออ
เลขสามวิ่งวนขึ้นอย่างนี้นะพี่
แล้ว อุ๊ไอ้เฮียงงว่ะไอ้สัตว์แล้วมันจะมาคนเดียวทำไม
เออ
ไม่กูว่าไอ้โบหลอนกูว่าไอ้โบหลอน
เฮีย
หลอนอะไรพี่หลอนอะไรนะ
มึงเห็นสองตัวจริงเหรอ
สองตัวจริงผมยิงด้วย
ถ้าเป็นวงอย่างเงี้ยถ้าเป็นวงอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องมาสองป่ะพี่
เจ็บโอ้โหเจ็บมาก
เออผมว่างงว่ะ
ใช่แต่ ผมเห็นสองจริงพี่จริงสามอะชัวร์
มันอาจจะ
ไม่ประเด็นมันนอนเนี่ยอยู่ในหลุมไหนสักหลุมแล้วมัน
เลย
พี่เมื่อ
ค่อยแล้วมันขับมา
เออ
กี้ผมเ
หรือเปล่า
น่าจะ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 
เดี๋ยวเข้าไปดู replay เดี๋ยวเข้าไปดู
ห็น
replay
ใช่แต่
ผมเห็นเกงขาวนะ
ผมชัวร์เลยว่าเห็นสองแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์
จำไว้ก่อนแล้วกันแต่มันทรงเหมือนบุรีรัมย์สองตัวนะแต่มันใส่เสื้อขาวเสื้อ
เออ ใช่ใช่
ไม่แล้วตรงนั้นอ่ะมันสโมกกันพี่เลข
แดง
ตรงเหมือนมาก
สามอ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ย
ว่ามันเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้ผมมึงให้มันยิงน็อกดิเฮียเช็คชื่อ
เฮ้ยสองตัวพี่สองตัวจริงพี่สองตัวจริงผมเห็นละตัวหนึ่ง
ไหวเอ้ย
อ่ะบ้านหนึ่งบ้านหนึ่งเส้นเลยพี่หนึ่งบ้านหนึ่งตัวเลยสองจุดเลย
อ้าวนั่นคุณตี้พี่
โอเคพี่
อย่างนี้เลยพี่นะสองตัวเลยตามเส้นเลย
ไอ้ตรงตีนเขามาเล่นตรงโซนนี้นะมาร์คสี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่บุรีรัมย์นะเว้ยเพราะว่าไอ้ที่นี่ถ้าเกิดมันมาจากบ้านเนี้ย
ยิงไม่ได้ละ
บุรีรัมย์น่าจะเล่นบ้านเลขสามป่ะงั้นนะแค่ตัวแค่นั้นป่ะพี่
มันไม่รู้เล่นกันเองพวกมึงอ่ะ
เดี๋ยวค่อย
เฮ้ยเฮียงงกันหมดแล้ว
ถ้ามันเดินเอาเล่นเฉพาะหน้าไปก่อนไหม
เดี๋ยวค่อย ว่ากัน
เออ
เออใครไม่รู้ไอ้เฮีย
เออ
มันจะเป็นใครก็ช่างแม่งไปแล้วไอ้เหี้ย
ฆ่าแม่งให้หมดไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ยฆ่าอีกดีกว่า
เดี๋ยวเราค่อยไปดู replay เอาประโยชน์จากตรงนั้นดีกว่า
เอาการเล่นก่อนดีกว่า
กินมีน้ำไหมครับพี่
อะไรนะ
ยาน้ำมีเยอะไหมพี่ในตัว
หนึ่งป่อง้
โอ
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่
ดีไม่ดี
ไอ้ป้อมเพจเสื้อแดงนี่
ใช่
บุรีรัมย์เปล่าเป็ดไอโบ
ไม่นะไม่รู้พี่
เดี๋ยวหัวปัดมันอะ
ไอ้เชี่ยบ้าน คือบ้านกูอย่างพุนนะตอนนี้แป๊บนึง
พี่ออนปัด โอ้ยสวยเฮ้ยบ้านนี้ต้องเดิน
โอ้ จับเลย
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูเก็บของมาให้
กลุ่มนี้มันยังเล่นได้อยู่
บ้านขวาเราต้อง
เดี๋ยวออกหมดเลยนะพี่ออกหมดเลยนะ
บ้านขวา
นี่พี่มียาน้ำให้แล้วเก่ง
ไม่บ้านขวาเราต้องเดินนะ
ใช่ ใช่
ต่อไปละ
บ้านเลขสามก็ต้องออกพี่ออกไกลด้วย
ครับผมรู้เรื่องพี่ดอกสโมกได้ป่ะอีก3 ลูกแล้วเก่งพี่เก็บมาเผื่อแล้ว
ป้อมเหตุก็ต้องออกป้อมเหตุก็ต้องออก
เดี๋ยวนะผมหามันไปเล่นไหนวะ
มันมีแค่หลุมกับบทชนเรายังไงมันต้องผ่านเราแน่นอนอ่ะ
เฮ้ย เลขสามมันเล่นได้พี่นิดหน่อย
เอ อแต่ยังไงคือ
เออแต่มันไม่น่าเล่นหรอก
ใช่มันน่าจะโดนบนเขาคออ่ะพี่คิดว่าเลขสามอ่ะ
ใช่ใช่
เออ
แล้วก็มีชนเลขสามเราง่ายที่เหลือมันสองคนมันไม่น่าชนว่าตรงๆอ่ะ
หลักๆแค่รอรับเลยเก่งเอาง่ายซัดรถเลยเว้ย
ใช่รอรักเลย ได้พี่ชาย
เฮ้ย
สตาร์ทรถแล้ว มันเคลื่อนรถแล้วมันเคลื่อนรถมันเหมือนแบบเตรียมออกอ่ะ
โอเค
ใช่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 รถอยู่หลังบ้าน
ออกแล้วออกแล้วขับรถออกไปแล้ว
ออกแล้วออกแล้วนะ
เอาเก่งยิงยิงเก่งเก่งเก่งคน
สองคนสองคน
ตายหมดตายหมดพี่ตายหมด
เคลียร์แล้วยัง ถ้าเคลียร์แล้วขึ้นไปเล่น mark หนึ่งได้ปะ
ตายเลยตายเลยเฮ้ยข้ามถนน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
mark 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 มีคนข้ามถนน
วิโบขึ้นมาก่อนโบขึ้นมาก่อน
เฮ้ยตรง airdrop ตัวหนึ่งพี่ตรง
ดูเรื่อง
airdrop ตัวหนึ่ง เลขสามเลขสาม
โบขึ้นเลยนะ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
mark ไว้ mark ไว้
เลขสามพี่ airdrop เลขสาม ตีหนึ่งอีกตีหนึ่ง
อ๋อ มึงโฟกัสตรงนั้นไว้เดี๋ยวพี่ดูขวาให้
บุรีรัมย์ชัดแล้วอันนี้คือบุรีรัมย์นะ
โอเค
เจ็บป้อมเหตุคือคากำลังจะออกตีคากำลังจะออกครับ
สวยพี่
เดี๋ยวรอไม่ให้หมด
ผมดูฝั่งนี้ขาดเลยนะพี่กีนมันนอนเนียนนอนเนียน airdrop เว้ย
โอ้ขึ้นไปเล่นข้างบน
เข้าใจ
Microphone muted.
เออเดี๋ยวขึ้นมาแล้ว
Microphone activated.
พวกผมไม่ได้ขึ้นไปนะพี่ตอนนี้ผมไม่เห็นภาพข้างบนนะ
ไม่เพราะงั้นขึ้นมาเลยไม่ได้หรอหรือจะรอคิวก่อน
มาต้องคิวก่อนพี่
พี่อาจจะได้คิวนะเป็ด
มันคือมันกี่ตัว
สองตัวพี่
หนึ่งตัวตอนนี้ของพี่
ตรงนี้เองพี่สองตัวอย่างนี้พี่ ตาม mark ผม
อ๋อโอเคโอเคโอเคถ้างั้นใช้สองกระบอกแบบนึกว่าตัวเดียว
กินอีกตัวขยับแล้ว
เฮ้ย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 
ไม่ป้อมเห็นอยู่ไหนวะ
เฮ้ยวิ่งออกมาจากไม้ตั้งเล็กเป็ดหัวแตกหัวแตกน้อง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 
สวยสัตว์
พี่กินรถมาเลยพี่กินรถมา ก็เบรก
ไปบอกเพื่อน
เออแต่ไม้ตั้งเล็ก
บอกกำลังขึ้นมามีคนกำลังมา
เฮ้ยมีรถมาจอดสามพี่มีรถจอดสามในหลุม
ในหลุม
ที่ระเบิดถึงปะ
เด็ดไปแล้วเด็ดไปแล้วเคสอยู่
หลุมนี้ใช่ไหมเห็น
ตรงที่เดิมเป็ดอีกตัวหนึ่ง
ฟังนะเห็น โบดูแต่บุรีรัมย์พอโบดูแต่บุรีรัมย์พอ
ไม่ถึงระเบิดไม่ถึง
ไม่เป็นไรงั้นปล่อย
เรื่อง
มันจอดอยู่ mark หนึ่งมันจอดอยู่
ไอ้โบดูแต่บุรีรัมย์ไม่ได้ดิ
mark หนึ่งไม่ใช่เหรอ
ได้พี่นี่แล้ว
พี่
ไม่ไอ เก่งมัน mark ผิดเมื่อกี้
มันน็อกแล้วมันน็อกแล้วไอ้บุรีรัมย์โดนยิงน็อก
mark สามนี่ไม่ใช่เหรอพี่มันจอดอะ
ไอ้โบดูบุรีรัมย์ให้หน่อยหรือ
มีคนขับมา
ก็เมื่อกี้มึง mark นี้เมื่อกี้มึง mark ตรงนี้
มีคนขับมาตรงนี้สองตัวนะ
ถอยมาถอยมามาปิดบุรีรัมย์ก่อน
อ๋อ ตายเลยตายเลยพี่
โอเค รู้เรื่อง
วิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้วิ่งมาตรงๆเลยวิ่งมาตรงๆเลยวิ่งอย่างนี้วิ่งอย่างนี้มาเลยมาปิดบุรีรัมย์เลย
เลขสามตายเลยพี่ กินขึ้นได้นะพี่หลัง โอเค
โบไป
พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่
หลังเคลียร์แล้วนะพี่ตอนเนี้ยเราเปิดหลังได้เลยนะ
เออหลัก
ตอนที่มันยิงมันยังอยู่ในบ้านถูกป่ะอ๋อโดดแล้วโดด
เฮ้ยแต่ผมเดี๋ยว
เออ
เข้าบ้านแล้วจะขึ้นมอไซค์มั้ง
แป๊บนึงนะพี่
ไม่มอไซค์ยัง
มอไซค์กูจอดแล้วมอไซค์กูจอดแล้ว
airdrop อยู่ไหนวะ
สองตัวเจ็บหนักตัวหนึ่ง
อยู่ตรงไหน
วิ่งมาแล้ววิ่งมาตรงซ้ายตรงรถจี๊ป
ห น้ากูเลยป่ะ
mark แล้ว mark แล้ว mark ส้ม
เห็นละ
mark เหลืองกูวะ
พี่เล่นสามคน
เปิดเป็ด
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีสองตัวมีสอง
ไหวไหมเล่นสาม
ไม่
ได้เดี๋ยวไปดู
คนไหวไหม
มาครบดีกว่ามาครบดีกว่า
ให้ พี่มา อีตัวอยู่ไหนวะเป็ดเห็นปะ
เฮ้ยมันโดนรัดโดนรัด
ตัวอยู่ไหนเป็ด
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่ง
หน้าผมนี่ไงยิงแล้วเนี่ย
พี่ช่วย ถึงแล้วเอานะ
ผมช้านะพี่ผมห่างนะผมห่างนะผมห่างนะ
สายสุดนะ มีสายสุดสายสุด เจ็บ
สวย
ปล่อยพี่
สวยสวย
สมองให้
พี่ยอดเดี๋ยวผมกลับไปดูหลังนะพี่
พี่ต้องดูซ้ายก่อนเมื่อกี้ซ้ายยิงลัดมาแป๊บนึง
สายอยู่นี่สายอยู่นี่
ดูอยู่กูดูอยู่
โอ้ยเฮียแต่
ยาเปล่าเป็ดมียาเปล่า
มีพี่มีแต่ถ้าตัวคมที่ผายยิงหัวกูแตกอีกแล้ว
สายดันสายดันเดินไล่มาอย่างนี้เลยเดินไล่มา
เออ
โอเคโอเคโอเค
ส้มกูเลย
ถอยก่อนพี่กีมันจะมาเน็ต
ครับผม
ขวาไม่มีคนดูนะ
11ตัวพี่ตอนเนี้ย เหลือเรา
มันเดินมาเล่นแถวนี้เหรอโบถึงยัง
มันเดินมันเดินต่ำมาเรื่อยๆกูไม่สามารถดูได้แล้วมันประมาณนี้แล้วมาส้มกูเนี่ย
เดี๋ยวพี่กีวิ่งขึ้นไปก่อน
พี่ออนเล่นบนสุดแล้วดูเขาได้ป่ะพี่ต้องมีคนหนึ่ง
โอเค
ยาก
ดูเขาป่ะ
ยากมากเก่ง
หรือว่าไม่ได้ปะ
ไม่เราเล่นหินเนี่ยแล้วเราปิดมุมขวาได้ไหมอ่ะ
ได้ได้
ได้
เดี๋ยวลองเก็บ
หินแล้วจุดรอข้ามมันได้อยู่
ฝั่งขวาให้นิดนึง
ผมได้เดินสวยแล้วพี่ผมได้เดินสวยแล้ว
ไอ้พี่อยากได้กรอบมันวะ
นี่ศพน่าจะมีนะแถวบ้านอ่ะบ้านที่เราอยู่ไอ้บูมอะเป็ด
ฟังนะเก่ง
ไปพี่
เดี๋ยวผมเก็บศพมัน
พี่ดูยากมากเดี๋ยวพี่หามุมก่อนโอ
เก็บเลย
เดี๋ยว
เค
โอ้โห
มุมผมดูซ้ายได้หมดแค่โซนต่ำนะโซนสูงเห็นไหม
โอเคโอเคโอเคโซนสูงพี่พอดูได้อยู่
งั้นเดี๋ยวกูมองขวาพวกมึงให้เดี๋ยวกูมองขวาพวกมึงให้
โอ้โห
โซนสูงพี่พอดูได้อยู่
เกาะระเบิด
กูมองขวาพวกมึงให้
ข้างบนไฟกัน
ฟังนะพี่จะเล่นอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพอวงต่อ
ที่มึงเห็นเมื่อกี้คือวิ่งมาเดินต่ำใช่ไหมโบ
ฟังพี่ก่อนแป๊บนึง
ใช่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 พี่
ครับครับครับว่าไงเป็ด
ตอนนี้เรามีอยู่4
ใช่
ซึ่งตอนสวิตตายไปซ้ายอ่ะคือ QC ที่มารับพี่มาอ้าวขวา
เนี่ย QC ไฟอยู่
เฮ้ยเราเดินลูดไปฝั่งนู้นดีไหมพี่มันแลกกันน็อกอ่ะ
เฉย ไม่ฟังก่อนแปลว่าตรงเนี้ยมีแค่2 ถึง 3ตัว
ใช่ใช่ใช่
กูที่กูเห็นน่ะเห็นประมาณสองคน
เฮ้ยเดินหน้านี่ เดินเลข3เป๊ะๆเลยพี่ใช้
โอเคถ้าวงต่อไปมันออกอะไรเราไปปิดแม่งเลย
เงยหน้ามาอยู่ ผมระเบิดไว้ก่อนเผื่อโดน
เออเออ
เพราะว่าขวายังตีกันอยู่เลย
ไม่ถึงว่ะไม่ถึง
เพราะที่
เดินตรงนี้เลย
ถ้านับออกตัดออกไป4เหลือแค่5คนเองนะเมื่อกี้ QC ยิงน็อก 1มีอีก
บนเขาตรงที่กู mark ส้มมีตัวหนึ่ง
ตัวละ
QC หาย2อะพี่เมื่อกี้แสดงว่า1-1ข้างบนปะ งั้นอะข้างบนมัน1-1กันปะ
อาจจะ mark ส้มมีตัวหนึ่งนะเว้ยระวังด้วยนะปิดมุมด้วยนะเช็คดี
ใช่
ไม่นี่คนปะวะไม่ใช่เหี้ยต่อไม้
ไอ้กูรู้สึกว่ามีตัวเสพมาวะ
มาร์คส้มมีคนเดี๋ยววิ่งอย่างนี้เดี๋ยววิ่งอย่างนี้ไปปิด รวมเลยพี่กีนรวมเลย
ครับผม
มาพี่เป็ดเล่นต่ำสุดใช่ป่ะพี่
เอ
งั้นอะเพราะว่าผมเดินตรงได้เลย
อเดินตรงไป เลย
Microphone muted.
จริงๆรอเฉยๆเนี่ยได้แชมป์ละ
อยู่ตรงนี้นะพี่อยู่เนินเนี้ยเนินเลข 3 เนี่ยพี่เนิน
แต่การที่เป็ดเล่นแบบเนี้ย
รู้เรื่อง
เลข3
จะเอาแชมป์
รู้เรื่องรู้เรื่องพี่
เออเนี่ย
แบบเอาคิวที่
เดินต่ำสุดให้
ไปเลยเนี่ยไปเลย
เหลือทั้งหมด 4 ตัว
มา
พี่เดินต่ำสุดให้พี่เดินต่ำสุดให้เฮ้ย
พี่เดชให้สองลูก
โอเคเดี๋ยวผมเดี๋ยวปืน
มึงติดนิดนึงมึงติดกันนิดนึง
ชัวร์ มันจะเอาแชมป์แบบเอา
แต่วิ่งไปเลยเพราะ
เดี๋ยวมึงเบียดกันไม่ได้เพื่อนภาพ
คิวทั้งหมดอะ
ช่วงนี้อยู่
เดียวกัน
ช่วงเฉื่อย
ระวังระเบิด
เก่งใจเย็นช้าลงนิดนึง
ผมลองเจอแล้วพี่
ระวังระเบิด
เก่ง
ใช่
ระวังระเบิด
เออ
มา
มา
มึงสองคนติดกันหน่อย
ไอพี่ตรงนี้ล่าสุดมันยืนนี่เลย
เออ
เฮ้ยมันมีเนินห้องน้ำข้างบนเห็นปะเฮ้ยข้างบน
ใช่ป่ะ
เนินถนนผมระเบิด
ไล่ซ้ายไปไล่ซ้ายไป
ไล่ซ้ายมาเออตามกูมา
ชิดพี่กินหน่อย
ผมระเบิด
เก่ง
เดี๋ยวดูขวาให้
พี่กินระวังช้าผมช้าพี่กินผมช้ารอนิดนึง
เดี๋ยวพี่ติดต้นไม้พี่ติดต้นไม้อยู่
โอเค
พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าพี่เจ็บมาแล้วโดนไปสองนัด
ดาวดึงพี่ดาวดึง
อีกตัวนึง มันวิ่งได้มันวิ่งตรงนี้ได้อ
สวย ใจเย็นั
นนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเดี๋ยวดึงพี่กินก่อน
อุ้ย
ต่อตัวได้ต่อตัวได้เก่งใจเย็นเล่นค้ำอย่าน็อกนะเก่ง
ดึงพี่กินก่อน
ผมค้ำนะผมค้ำอยู่พี่
เออ
เจอแล้วเกาะ
รอรอรอ
เฮ้ยฟัง เราไม่ต้องเอาสุดมันได้นะเว้ยแค่นี้เราโคตรสวยแล้วเป็ดอยู่ขวาสุดอะไอพวกข้างบนมันต้องซัดกันเองหมด
Microphone activated.
แฟดอยู่ที่อะไรแฟดอยู่ที่อะไร
ต้องลงมาหาลูก
แฟดอยู่ดีพี่เฮ้ยตัวสุดท้ายอยู่ห้องน้ำข้างบนห้องน้ำข้างบน
อยู่เดะ ได้ได้ข้างบน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร save ไว้
ไอเห็นข้างบน
ร
save ไว้ save ไว้เก่งเดินไม่
ข้างบนข้างบน
อก่อน
เต็มนะเว้ย
เมื่อกี้ถ้ามึงเก็บฟีดมึงจะรู้แล้วตอนนี้เหลือยังไงบ้าง
รอก่อน
1-1-1พี่เหลือ1-1-1เอง
พูดดิเฮียพูดไปเลย
ไปขวาพีแต่ต้องมาแต่พีน่าจะไหวอยู่ถ้ามันเหลือแค่1-1-1อ่ะ
ได้ครับ
รอได้เลยเพื่อนมัน
หน้ากระดานไว้หน้ากระดานไว้แค่นั้นนะ
กู มุมกูคือเห็นหมดตรงเนี้ยตรงที่กูกำลังวิ่งขึ้นมาเนี่ย
ก็คือดักแมนเอดับ
แป๊บนึงนะเก่งห้องน้ำคือห้องน้ำ mark 3มาเหรอ
ไม่ใช่ห้องน้ำพี่ไอ้ป้อมเห็ด
ความเห็นใช่ไหมโอเคครับรู้เรื่องรู้เรื่อง
แจ้งผิด
มาอยู่ตรงพีคนเดียวเพราะมันแค่1-1-1เราเป็นดับ2เทรด1 2 เทรด1 ไปอ่ะ
ไอ้โบไปโบไปโบไปเดี๋ยวพี่เล่นกลางเองเล่นกลางให้ไปตัวเชื่อมให้
ได้กูอยู่มึงเพื่อน กูอยู่มึง
เล่นโฮไว้นะเก่ง
พี่เดี๋ยวข้างบนตีกันเองหมดเลยคือเรากลางแล้วอะมันมาหาเราไม่ได้เลยเว้ยพี่
ถ้าต้องโหไว้ซ้าย
มันจะตีกันเองหมดเลยมันไม่มีที่เล่นแล้วอะยืนเลข3ได้ที่แค่จุดเดียวเว้ยข้างบนอะ
แต่ผมไม่รู้ว่าจะมาใต้เนินป่ะนะเพื่อน
เดี๋ยวกูเช็คให้เดี๋ยวกูเช็คให้ก่อนเลย
เป็นน้องรัก
Microphone muted. Microphone activated.
ประกอบ3 หมวก3โบ
ไอเป็ดเอาไปแล้วดิ
เฮ้ยผมเอานี่ผมถืออยู่เนี่ย
ไอเป็ดเอาไปแล้วดิ ไอเป็ดเอาไปแล้วดิ
ไอ้เปรตเด้
เอ้ยมึงต้องให้เทศบาลอยู่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
<laughs> กูยิงคีร่าได้ไหม
มันลงขวาเนินได้อีกนะโบ
เฮ้ยพี่กินเนินนี้มันนอนได้ระวังพี่เนินเลข 3 ผมแจ้งผมดูละ
ครับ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  รู้เรื่องรู้เรื่อง เก่งถ้าเก่งอยู่ตรงนั้นกับขึ้นมาสูงตรงพี่ตรงไหนสวยกว่ากันวะ
ผมอยู่ตรงนี้ผมเห็นขวาหมดเลยพี่
อ่าโอเค
แทบจะฝั่งนี้แทบจะทั้งหมดเลย
เอาได้ได้ได้
พยายามยืนเหลี่ยมที่ไม่โดนชุดเดียวน็อกอ่ะ
ขวาวิ่งเป็ด
โอเคเฮ้ยแล้วอยู่ใกล้มึงโดนนะนึง
หาอยู่
ใช่ใช่
โอ้โหหายเลย
ร้อยแหกไม่มีเกาะ
มีกอดสองแต่เลือดไม่เต็ม
ใช่ตรงที่พี่ mark ปะใช่ตรงที่พี่ mark ปะใช่ตรงที่พี่ mark ปะ
ไม่มีตรงนี้มั้ง
mark สี่
พี่กิน
เดี๋ยวดิ
มีคน mark สี่มีคน
มอง โอเค
โอเค
mark สี่เสื้อเหลืองนอนอยู่ขอบวง
พี่ตัวท้ายงั้นตัวท้ายยืนอยู่เนินเลข3พี่งั้นผมเห็นแล้วตัวท้ายตัวของนูรินตรงนี้
โอเค
หนึ่งนัด สองนัดเข้าบ้านไป พี่ครบแล้วคิวฟิต
โอเค โอเค
ตัวสุดท้ายของเดนเลยอยู่ในบ้าน
mark สี่แล้วก็ mark สาม
หาอยู่มาร์คสี่หาอยู่
รอได้ mark สี่อยู่ตรงขอบวง mark พี่และเสื้อส้มครับเห็นแน่นอน
เอยพี่ผมพยายามโดดดูอยู่
ผมมานอนรับข้างบนนะ
เขาน่าจะนอนแบบว่าไล่ขอบไปเรื่อยๆอ่ะ
ผมนอนรับข้างบน
เกม mark สี่มองหายากมากอ่ะ
เฮ้ย
ผมปิดนูรินแล้วพี่พี่เล่นเลข4เลย
โอเคพี่โฮมึงอยู่พี่โฮมึงอยู่ช่วยมึงอยู่เก่งข้างหลังพี่คอสอยู่
ถ้ามันไล่ขวามามันกูเห็นหมดเลยเพื่อนเป็ด
รออย่างเดียว พี่ไม่เห็นมุมเดียวคือขวาต่ำโบมึงต้องเล่นเองตรงนั้นอะพี่มองขวาสูงให้มึงได้
ถ้าผมเห็นหมดแล้วพี่นะ
เออเออโอเคครับรู้เรื่อง
ยังไงเราก็สบายๆแล้ว
กูเพิ่งยิงไปนัด
ปิด
พี่กินผมฝากดูเลข3ฝั่งเลข3หน่อยผมจะดู
เดียวเนี่ย
อ่ะพี่มองตลอดครับ
บ้านเลย ขอเลข3เลยนะ
พี่ยิงเปิดจุดไว้นะอันเนี้ยพี่ยิงเปิดจุดไว้
น็อกดีว่าดักแมน
มาดัน
ให้เขาโฟกัสพี่อ่ะ
เจอแล้ว
ต้องแตนเอง
อ่ะฆ่าเองตัวท้ายแล้ว
ดันขึ้นไปเล่นข้างบน
เฮ้ยได้แล้ว
ไอ้นั่นไงวิ่งอยู่
เอ้ยไม่โดน
ผมดันแล้วนะพี่
หมดแล้วจะโดนเป็ด
ไม่โดนไม่โดนไม่
เจ็บแล้ว
สวยสวยสวย
สวย
เออ
สวยสวยสวย
นึกปะแกนึกออกก็พูดเลย
ครับพี่
มันเหลือ1-1-1เพื่อนเล่นง่ายเลยเพราะตอนแรกมันยังกักกักกันอยู่ว่าเฮ้ยเหลือแค่3ตัวนะแต่ไม่รู้ว่ามันยังไง
ถูกพี่ถูก
คือถ้าเหลือหนึ่งหนึ่งนี้สบายจับ จะได้กระจายดักไปเลยอ่ะเออ
เขาเรียกว่าเล่นไม่ต้องระแวงไอ้เหี้ย
เข้าใจพี่